สาบายดีสาบายดีพี่น้องกลองป้ายชาวยูทูบโอ้ต้นส้มโค้ร้านเรามีต้นส้มด้วยไก่สีหอดกุนเจี๋ยเลยพี่น้องเอ้ยชาวเวียดน,นามชาวจีนเนก่อเอาต้นมะเกี่ยงมาขายเนาะมะเกี่ยงภาษาลาวเอิ้นาะมะเกี่ยงภาษาไทยเลยต้นส้มดูน้อย สุบสุมเลยมันเกี่ยงอันนี้นะสุมกินก็ได้เอ๊ะมันงามสวยๆเนาะเอามาตกแต่งละห้างเอามาตกแต่งห้างไก่ซื้อสองแสนกี่สองแสนไ้น่ซื้อมาให้ตัวเองว่าอยากอันั้นตัวเองว่าอยากได้มกเกี่ยงมา,มาเอหา้ห้างเ,เห็นเจ้าลงมาขายได้กูจีนขนาด เย้ยก,กันเย้ยก็เลยซื้อมาให้เออโอ้ยมือหนัก็อาไว้มือไหวเทพเจา้าโซกลาบหนัก็อาไว้จะได้สึบเไไสบเกิกไหมอันน,น,นั้นไปอีกวันนี้ยังไี่ท้องว่ สองแสนกรีบสองแสนกรีบสองแสนกรีบกับประมาณจากร้อยว่ะสองร้อยสองร้อยหาสิบบาท โอ้งามเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาอันญองกระถางอยู่เพื่อนมาใส่อันกรญองกระถางอยู่เพื่อนอันนันเอามาใส่อัญองกระถางอยู่เพื่อนเนี่ยามาใส่อันนี้มืออื่นก่อนมืออื่นจะไปเอามาใหม่เพราะว่ามีห้ายอยู่เพื่อนอันญองกระถางเขาก็ให้อัญองกระถางมาเขาให้ต้นมะเขี่ยงต้นมะเขี้ยงน้อยเนาะมเอ่หาด้สวยใส่บิ่งมาถ่ายหน้าหนุู่ เขอเอาเอื้อหน่าเอามะเกี่ยงมาเอื้อความเพงเนาะถ้าถ้ามะเกี่ยงนี่ว่าส้มนี่คนจีนเขาเขาว่าเขาถือว่าเป็นเป็นลูกเงินลูกทองเขาเลยนะถ้าเราไปถ้าเราไปกินตุดจีนไปกินตุดจีนหรือไปกินเตดให้ซื้อส้มหรือมะเกี่ยงนเนาะ ประมาณโลสองโลใส่กระต้าไปสวยๆถือว่าเขาได้โชคเอาได้โชคได้ลาบจากเราห้ามห้ามเอาผลไม้ตัวอื่นนะก็จะมีส้มกับลูกท้อเนอะลูกท้อที่เอาไปให้ได้ในวันกุจีนะนะโอเคจบคลิปเเียงเน่นี้เลยค่ะไม่มีอะไรมากให้ดูส้มดีกว่าไม่มีคลิปเอยาจะไลฟ์สด ขอบคุณค่ะ